สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะ อยู่ผมเบเกตอยู่ในเกม Doctor Pain ความเจ็บปวดของหมอ WSD เพื่อเดิน E เพื่อ interact เดินเหมือน Resident Evil ภาคแรกๆเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยจะไลฟ์เลยนะครับขี้เกียจมากเลย ไม่ใช่อะไรผมติด POE ตอนนี้ <laughs> แท็บเพื่อนวิตอรี่ นี่มันใบนัด แล้วก็ multi-tool เป็นมีดอุปกรณ์แบบมีดสามารถมีอุปกรณ์หลายอย่างเขาเรียกมีดอะไร มีดที่มันมีแบบไขควงมีอะไรอยู่ข้างในนะเป็นมีดที่แบบมีทุกอย่างผมจำไม่ได้แล้วเรียกว่าอะไร จะทำอะไรได้บ้างฉันมีนัดอยู่นะโอเคมีใบมานัดไหมมี เรียบร้อย ก็ไปไหนต่อ นัดแล้ว อ๋อถ้าไม่รู้หาใช่เราต้องเอาใบนัดให้ดูกันโอเคนี่ใบนัด นี่ครับใบนัด โอเคคุณไปที่ชั้นที่6ห้องหมอที่606ขอบคุณมากไม่เป็นไร โอเค พี่ไม่ค่อยจะไลฟ์เลยนะครับช่วงนี้อย่างที่บอกไปนะครับเล่นแต่ POE แต่ POE มากเกินไป แต่เกมนี้ผมเห็นเกมนี้แบบ น่าสนใจดีก็เลยมาเล่นทั้งหมด เล่น เป็นลิฟต์ที่ช้าจริงๆ อ๋อโอเค กำลังเต้นอยู่ เพลงลิฟต์นี่มันดีจริงๆแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เขาไม่สนใจฉันด้วยซ้ำ ฉันไม่ค่อยชอบเข็มเท่าไหร่เลย โอเค เธอกำลังหลับอยู่ หลับอยู่แต่กระดิกเท้าได้ อ้าวหมอ สวัสดีครับคุณหมอโอ้สวัสดี ช่วยอะไรได้บ้างสวัสดีครับหมอวันนี้มาเพื่อมา routine check มาเช็คเฉยๆโอเคนั่งที่เก้าอี้ได้เลย อ้าวหมอเบก <laughs> มา หมอเบก โอเคมาเริ่มกันดีกว่า อ้าปากกว้างๆหน่อย เอ๊ะ มันจะดูดีนะ ฟันเราดูดี เกือบจะดีแล้วแต่ว่า ต้องเอาหินปูนตรงนี้ออกสักหน่อย ให้ฉันจัดการตอนนี้เลยไหม เขาบอกว่าเอาเลยนะมาโอเคเดี๋ยวฉีดยาแป๊บ ยาสลบแป๊บหนึ่ง ฮะ ไม่ใช่หินปูนเหรอแต่เป็นฟันผุแปลผิด ต้องฉีดยาเลยคุณหินปูน มันไม่ต้องฉีด น่าจะฟันผุท่าน โน่ เกือบเสร็จแล้ว ต้องรอแป๊บหนึ่ง ฉันมีผู้ป่วยอยู่ห้องหนึ่ง จะกลับมาขอเวลาแป๊บหนึ่งสามารถรีแลกซ์ได้เลยจะทำอะไรเร็วมากแป๊บเดียว จะรีบกลับมา หมอเบก ถ้าเกิดมันถอนฟันคนไปขาย คุณ อะไรอ้าวปีศาจ คุณได้ยิน ฉันหรือเปล่า ไข่ ตายหัวของฉันนั่นมันบ้าอะไรกัน น่าเผลอหลับไปแน่ มีอะไรแปลกๆจะไปล้างหน้าสักหน่อย What the fuck ทุกคนบ้าไปหมดเลย ตูล็อก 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 นี่เขียนว่าอะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นคนนี้มาก่อนเลย คนหายไป ฉันรีบออกไปจากฉันอยากจะออกไปจากที่นี่แล้วนั่นมันแสงอะไร อยู่ข้างหลังนั่นมันสะท้อน น่าจะเป็น ช่องระบายอากาศ มีมีดอยู่อุปกรณ์ แล้วบันไดถูกปิด แสดงว่าบันไดถูกปิดไม่สามารถเดินลงบันไดเอ๊ะไม่สามารถแสดงว่าลิฟต์ถูกปิดลงลิฟต์ไม่ได้ ตุ้ง คนหายตัวไป พระเจ้าเธออายุแค่6 ขวบเอง สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับคุณ ไม่แคร์ด้วยซ้ำ ไปดีกว่า หมอแห่งความเจ็บปวด Doctor Pain โอ้โห ถ้าผมไปเช็คอะ อยากรู้มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วย ดูน่ากินยังเลยแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็ที่เช่นตอง สวัสดีพวกฉันต้องการเอากุญแจทิ้งเอาไว้ในห้องน้ำ อยู่ในรูระบายไอ้รูระบายน้ำนะมา อย่าถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไงนะเป็นอุบัติเหตุฉันไปซื้อเบียร์เดี๋ยวกลับมาไปเอากุญแจให้หน่อยอะไรประมาณนี้ มีลูกตาอยู่ตรงทีวีด้วย jump scare ล็อก ต้องย้อนกลับไปที่ห้องน้ำ สวัสดีครับ ห้องไหนเอ่ย เจอละ อ้าวหายไป เขาหายไปแล้ว หายไปไหน สวัสดีครับหมอ หมอยา แกจะออกไปจากที่นี่ไม่ได้ แล้วเบอร์เกอร์ แล้วเบอร์เกอร์ของผมอะ เอาไว้ทำอะไรเอาไว้กินเนี่ย น่าจะเอาไว้ให้คนเมื่อกี้แน่เลยมันอาจจะมาช่วยนะใครไปรู้ คุณเปลี่ยนใจหรือยัง หยุดวิ่งหนีแล้วก็ตามฉันมา เข้าร่วม ไม่ น่าเสียดาย เป็นคนช่วยเหลือได้ดีมากเลย สรุปคิดไปเองแค่หลับบนลิฟต์ไปเฉย อ้าว นึกว่าคิดไปเองแค่หลับบนลิฟต์ หมด แล้วเบอร์เกอร์ของผมอะ เต้นรำมีความสุข อ๋อ กลับมาดูดีทันที มันทุกอย่างแล้วใช่ไหมสำหรับวันนี้ มันเป็นอะไรที่บ้ามากเลย แล้วพ่อหนุ่มคนนั้นน่ะ ทำการห้ามตัวเองเอาไว้แม้กระทั่งยาที่ฉีดไปก็ไม่ work ดูเหมือนว่าเขาจะเคยแปรงฟันมาก่อน2 ครั้งต่อวันเลย เป็นไปไม่ได้ น่าเสียดายจัง ใช่ไหม มันเลยเป็นสาเหตุที่ว่าเราไม่สามารถฉีดยาคนพวกนี้ได้เพราะว่ามันแปรงฟัน2 ครั้งต่อวัน เพราะพวกเขามัวแต่เป็นห่วงเรื่องสุขภาพตัวเอง อีกไม่นานเราจะแทบไม่มีกองทัพของเราแล้วนะมันจะไม่มีใครมาเพิ่มในกองทัพของเราเลย ถ้างั้นฉันก็ต้องทำงานกะกลางคืนด้วยเหมือนกัน ฉันชอบในความพยายามคุณ เดี๋ยวจะไปละ ไม่ฉันเดี๋ยวฉันจะไปแล้วถ้าเธอไม่ว่าอะไรมาก ไม่ผมไม่ว่าฉันไม่ว่าอะไรไปได้เลยนะครับแล้วก็ เฮล ซาตาน บูชาซาตาน เคารพซาตาน เฮลซาตาน มันเหมือนสาธุแต่แบบ สำหรับซาตาน คุณได้ยินเสียงนั้นด้วยใช่ไหม ผมแปรงฟัน3 ครั้งต่อวันครับไม่ต้องมอง โอเค <laughs> ในเกมก็ปิดให้เองด้วยโอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมไลฟ์ไม่ใช่ไลฟ์ในคลิปวิดีโอเจอกันใหม่คลิปหน้าใครไปนอนแล้วฝันดีทำให้โชคดี แต่วันนี้สวัสดีครับลาก่อนผมเจอกับทุกคนบ๊ายบาย